นี่แหละคนกำลังเยอะเลย ก็เมื่อกี้
นี่เห็นตั้ม
พี่โยนบอกว่าอะไร
เห็นตั้มหัวเราะพี่แผนต่อไปไปหอนาฬิกา
เออ ก็พี่โยนบอกเมื่อกี้นี้
ก็ไปหอก่อนแล้วค่อยมาลงสี
จะทันไหมเนี่ยพี่ลงข้างล่างเลย ข้างบนเยอะ
ไม่ทันแล้ว
ข้างล่างก็มี
ผมขึ้นข้างล่างไม่ทันแล้วผมโดนแน่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมนี่แหละจะโดนกระอักแน่เลยผมเนี่ยเพิ่งจะ ล่มลงมา
ต้องไต่เข่าไปซิกนู้น
อ้าวดูดู
ไอหมูเมา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเลย ให้มันยิงกันไปก่อน
นอนอ่ะใครจะอยู่ล่ะ
โอ้ยยิงไม่สู้มัน
จะเสียเลือดทำไมวันนี้
พี่โยนจะไปสู้อะไรจะไปช่วยอะไรพี่โยนได้เนี่ย
นี่แน่ มาหาทางให้มันยิงเลย
ไม่มีเฮ้ยมันมันวิ่งมา
มันวิ่งมาจากไหน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนสองตัว
ข้างหลังเนี่ย อยู่ในเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่เราไม่มีปืนชาร์จ
อยู่ใน นั่นอยู่ในโกดังก็มีอยู่ข้างล่างก็มีนะนั่นอยู่ใน
ระวังนะ
อุ้ย
โกดังมี นั่นไง
อ๋อ ยิง ยิง ยิงไม่ตายอ่ะ
แรม
โอ้ยคนเดียว
อัดตูดมัน
โอ้โห อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างมีอีกอยู่ข้างล่างมีอีก
แล้วพี่กระสุนหมด
อยู่ข้างล่างตรงตรงศพผมอะ
เฮ้ยใครมา
พี่นันหนูไม่ได้ไปหนูยังไปไม่ถึงนะ โอ้โหสุดยอดจะคุณลุยช่อง ใจเลย
ตกใจมันวิ่งมา
อุ้ย เอ็ม เจ็ดเก้า เว้ย
หมดยัง
ตกใจ
หมดยังอ่ะ
น่าจะหมดแล้วนะมันล้มเลยอ่ะ น่าจะมาตี้หนึ่งอ่ะ
ผมได้แค่หนึ่งเองนะ
ได้หนึ่ง
ผมได้ไปสอง พี่ยนต์ไปลงตรงไหนอะผมไม่เห็นพี่ยนต์เลยเมื่อกี้
ข้างล่างไอ้ตรง
เฮ้ยเซ็ง
อะไรวะ
อีตรงรถเนี่ย
ตรงบันไดอะ
อืม ไปลงตรงบันได โดนยิงขางตายเหรอพี่ยนต์
มันลงมาตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนก็ใส่กันซะ
บอกแล้วว่า
ไอตัวข้างบนก็ยิงไอตัวข้างล่างก็ยิง พี่ก็เลยคานไปใกล้ถังแดง <laughs> ให้มันยิงถังใส่
นี่คืออนุเคราะห์มันมากเลยนะ
อืม
พี่ยนต์ไปร้องเพลงคนเดียวเหงาไหม
ไม่นะสบายใจดี
ทำไมไม่ชวนพี่เอ๊ะไปด้วย
ทำไมจริง
ยิงถัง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 
แสดงว่ามัน มันมีเกินบางคนนึงนะเนี่ย
กล่องมีห้าใบ
มันน่าจะหนีแล้วมั้งตัว
มันเกินมา
หก
หนึ่ง
มันเกินมา
ใบ
ตามเล่น
คนหนึ่ง
ตามเล่น เอ็ม เจ็ดเก้า ไหม
อะไรนะพี่
เอ็ม เจ็ดเก้า เล่นไหม
อีกแล้วหรือ <laughs> ยิงใครไม่เคยตายเลยเจ็ดเก้าเขายิงเราเนี่ยตายเอาตายเอา
ทำไมไม่เห็นมีของอะไรเลย
ยิงเขาไม่เคยตายเลย
งั้นผมยิงทิ้งนะ
ไม่
มีกี่มีครบสามลูกป่ะพี่
ครบสามลูก
นี่เนี่ยผมก็ได้มาลองเล่นลอง
ไม่มีอะไรเลย อะไรที่ว่านี่คือไม่มีของ
ในสุดเราก็ได้
ไปเถอะข้างล่างดีกว่า
เหลือยี่สิบสองคนแล้วแป๊บเดียว เราได้ดัมโบ้แล้ว
โอ้ยน้ำไม่ไหล
เอา
ทีนี้ได้เวลาถูบ้านแล้ว
มันใช่เวลาถูกไหมเนี่ยพี่
สอง พี่อึ่งนี่มีลูกคนเดียวเหรอ ถ้าคนเดียวไม่น่าจะซนนะ
ไปแล้วไปถูบ้านละ
คุยกับเราไปถูบ้านทุกที
A S M G S M G หา เอส เอ็ม จี แป๊บ เอส เอ็มจี
เอส เอ็ม จีที่ผมเนี่ยพี่ มีอยู่ กี่กองเนี่ย
เดี๋ยว
ห้ากอง
อ่าน ไปถึงตั้งพกไว้อยู่กับตัวเหรอ
อะไรนะพี่
หมายถึงพกไว้กับตัวเหรอ
ใช่ใช่อยู่ที่ผมในห้ากอง สี่กองอีกกองหนึ่งมีห้านัด
เกาะสองข้างล่างนะเกาะสอง
วางได้เลยตั้มเดี๋ยวผมไอ้นี่ ว่าแต่ตั้มเอาแค่ครึ่งเดียวก็ได้เพราะเดี๋ยวเผื่อตั้มไอ้นี่ ผมเต็มแล้วตั้ม
อะไรนะพี่โอ้ยผมยังหรอกพี่
เอาเอ อาร์ มา เอ อาร์ มา
โอ้ เอ อาร์ ผมนี่จะสองร้อยนัดอยู่แล้วเนี่ย
ว่าไม่มีเอ
สกัด
อาร์ เลยเรา
ผมเก็บไว้ก็ได้
เอ อาร์ ผมสามร้อยกว่านัดอะ ตอนนี้เหลือสองเก้าห้าแล้ว
ผมใช้แลมโบ้ไง
อ้าว ทำไมทุกคนดู เอ อาร์ เยอะจัง
ใช้แลมโบ้มันก็เหมือนเยอะดิ มันติดปืนมาก็หกสิบนัดแล้ว
ใช้เฟมัส
เอา เอ อาร์ ไหมหมู
ได้มาสองร้อยละ
เราบอกไม่มี
เพิ่งได้มาแกะสองแม็ก มันจะได้เนี่ย
อะไรนะ
มันจะได้
อ๋อ
แถวนั้นไม่ค่อยมีของอ่ะ
ไม่มีแล้วแหละแถวเนี้ย
นี่เลยแวะมาดูริมเขื่อนหน่อย
เป็นเขื่อนอะไร
ตรงเนี้ย ตรงริมเขื่อน
วงมันมาแล้ว
เกี่ยวมียากันบ้างป่ะน่ะ
มีอยู่เจ็ดกล่องนะ
เพิ่งเก็บมาได้สองกล่อง มันอยู่ในบ้าน
พี่นันแบ่ง แบ่งอยู่
เอาที่ผมก็เลยดัน
อืม
โอ้ต้องทิ้ง เอ อาร์ อีกอันด้วยอ่ะเสียดายอ่ะ
ผมไป
ไม่กระเป๋าโอ้กระเป๋าสามอยู่นี่โอ้ยกระเป๋าสามอยู่นี่โอเคจะเก็บให้หมดเลยเอามามา
ส่วนว่าผมจะพกแค่ห้ากล่อง
จะเก็บให้หมดเลยไอ้ที่ทิ้งไปเอามาแน่ โอเคมานี่ได้ละตอนนี้ครบ ตอนนี้
ยาพี่นามีกี่กล่องแล้วพี่
มีสามแล้วครับพอแล้วครับเดี๋ยวไป
นี่เดี๋ยวเอาที่ผมอีกสองไหม
เดี๋ยว ไม่ไม่พอแล้วครับ น้ำจะเก็บของปะล่ะ ผมเอา
ไม่ผมส่วนว่าผมจะพกไว้แค่ห้ากล่อง
ครับโอเค
ทุกรอบอะผมลงผมก็จะพกแค่ห้ากล่อง
ผมจะพกขั้นต่ำสามกล่อง
อันนั้นมันผมว่ามันน้อยไปพี่
แล้วก็หกกล่อง
ผมก็เนี่ยห้ากล่องตลอดอะไม่ว่าลูกกระสุนจะพอหรือไม่พอผมก็เอาห้ากล่องไว้ก่อน
อืม
เพื่อฉุกเฉิน ยิ่งมีเกาะแบบเกาะหนึ่งเกาะสองอย่างเงี้ยยิ่งต้องพกเยอะๆเลยอะ
เออ เออตอนนี้
โดนทีนี่แบบโอ้โหเลือดกระฉูด
เกาะหนึ่งตอน
พรุ่งนี้วันเสาร์เนาะ
ใช่พรุ่งนี้วันเสาร์พี่จำไม่ผิดละวันนี้
บ่ายๆนะพี่ อาจจะเล่นด้วย
โอเคไปโรงเรียนเหรอ
เดี๋ยวเช้าอาจจะ ไม่เดี๋ยวเช้าจะตื่นมาทำโครงการ นั่นหน่อย นั่งทำมาทั้งวัน เสร็จไปแล้ว สองโครงการ
ไปไหนเนี่ยไปไหนดีเนี่ย
ครับ
ไม่รู้อะ
ขึ้นเลยใช่ไหม
เอาเลย
เลย ไปปิดอยู่ เป็นครูไม่ดีนะจริงๆ
มีไอ้วอลกับแม่ผมมีอยู่สองลูกเนี่ย
เป็น
ผมมีแล้วผมมีแล้ว
เมื่อเช้าพี่ได้ยินเสียงหนูวุ่นวายไหม
ผมมีลูกหนึ่งแล้ว <laughs> งานมันก็
โคตรวุ่นวายอ่ะ ไม่ห้องที่หนูนั่งเป็นห้องพยาบาลไงพี่ เด็กมันจะมา
ครับ
พี่รถข้างหลัง
ตลอด ขยันฮะ
รถข้างหลัง
เดี๋ยวยิงจากข้างบนดีกว่า เก็บเสียง
เลิศ
ขับไปนู่นละ
กำลังอยากได้พอดี
นี่ยาอีกกล่องหนึ่ง ปา
พอแล้วพี่นัน หนูถกแล้ว
พี่ พี่ก็เต็มแล้ว
หนูมากกว่านี้ไม่ได้แล้วพี่
แต่เห็นก็เห็นแล้วก็เสียดายเก็บไปอีกอันสัก ยอมเสียสละไอ้ กระสุนออก
ส่วนอะไรออก
กระสุน เอส เอ็ม จี
คือพก เอ็ม เจ็ดเก้า นี่กระเป๋าเบามากอะ
มีที่ว่างเยอะ
กระสุนสองร้อยกว่านัด ไอ้ยาเจ็ดกล่องกระเป๋าเพิ่งจะห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ปะเข้าวงข้างบนไหมหรือว่าจะรอในนี้ก่อน
ไปยัง เอาไงดีอะ
เหลือสิบคนเหลือเจ็ดคน
ไหนๆก็ไหนๆปั๊มยาเล่นสักทีหรือจะไปกินเห็ดดี
วิ่งไปเลยไหม
ปั๊มยาเล่นดีกว่า
เชื่อว่ามันอยู่ไหน
อยู่ข้างบนนี่แหละ วงมันตีอยู่นี่
ไปเตรียมเพื่อเรา ตรงเราเนี่ยไม่มีคน
เดี๋ยวลง
โอ้โหมันเข้าไปโรงงานนู้นเลยเนาะ
ไม่มี
โรงงานโพชิโนะ โอ้ยมี เอ็ม เจ็ดเก้า ด้วย
ล้อซ้ายไหม
เห็นว่ามี เอ็ม เจ็ดเก้า นี่รีบควักไอวอลไปเลยพอมันยิงแล้วตั้งไอวอลกันเลย
ผมกลัวว่าผมจะไม่ทันไม่ฟุกแบบวันนั้นนะดิ
เหมือนผมเหมือนผมแล้วพี่พูดอย่างเงี้ยพูดดีดีเนี่ย พอเอาเข้าจริงๆก็กลางไม่ทันเหมือนกัน
ซ้ายหรือขวา
ตะวันแตกอยู่
เอาไปบ้านแตกเหรอ
เวลาไปนู่นละ
เปล่าเปล่าไปเดี๋ยวพี่ตามไป
ไม่ไม่ เหลือแปดแล้วอ่ะ
เหลือห้าคน
มาไอวอล
วงนี้ อาจจะไปทางนู้นเลยนะเนี่ยวงเอ้ยอยู่ที่เราเว้ย
ไปบ้านฟาร์มนะ
ไปดีๆไปบ้านฟางก็ได้
ระวังตัวเด้อ
มีศพคนตาย
โอ้สไนด์ด้วย
ตบสนงสไนด้วยนะ เมื่อกี้ลงนี้เก็บไอ้ ระเบิดอันนั้นมาก็ดีอ่ะ
เหลืออยู่หนึ่งตัว
หนึ่งตี้กับเศษเศษอ่ะไม่ก็สองตี้อ่ะ
ตายไปแล้วสามคน
แต่ไอ้แลมโบนั้นต้องโผล่มาแน่เลยไอ้พวกแว้น ยิงยากมันขับเร็วเกิน
ใช่พี่รถมันไม่จับ scope ไง ยิ่งเป็นเฟอร์รารี่เร็วด้วยไม่จับ scope ด้วยนี่
โอ้ เอ็ม พี สี่ศูนย์
งานยากเลย
อ้าว
เหลืออีกสองตัว
อ๋อเหลือสองคน
อ้าว
เอ้ย
เอาเหลือคนหนึ่ง
อ้าว
ให้มันติดหมอกตายไปเลยปะ
คนเดียวละ
<laughs> จะได้ไม่ต้องทำอะไร
อืม
เดี๋ยวนอนรอแล้ว
พออีกแป๊บนึงอ้าวเสียชีวิต
<laughs>
โมยิงเขาไง
มาแล้ว เหลือตัวเดียว ฆ่ามัน
เดี๋ยวดูวงมันจะบีบไปไหน มันก็คงภาวนาอย่าให้ตีเดียวกัน
ใช่
<laughs> แต่เสียใจด้วย
บ้านหลังนู้น
ไอ้วงบีบไปลงทางโรงพยาบาลเอ้ยทางไอ้นี่โรงโรงใหญ่เนี่ย
อ่ะไปมา
ไอ้โรงเรียนอะไรเนี่ย
ไปอยู่ในโรงพยาบาลดีกว่า ไอ้โรงข้างๆ
เอ็ม เจ็ด ซี นี่
เดี๋ยวผมไปล่อเท้าให้ดีกว่า เอ๊ะหรือว่าผมอยู่ในรูรังนี่ดิ
หรือว่ามันอยู่ในรูรังนั้น
เออผมมาอยู่ในรูรังนี้ดีกว่า จะได้แอบดูตรงนี้ให้
เอาหายบทจะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้
<laughs>
โดดแค่นี้ก็โดดไม่ถึงนะ
อยู่ไหน
นี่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 อยู่
นั่น
นะ
บ้าน
นั่นนั่น
บ้านล่าง
อยู่ในบ้านเหรอพี่
ข้างล่างโรงพยาบาล
อ๋อผมเจอตัวละนั่นไงอยู่ในบ้านชั้นสอง เออพี่เห็นเงาไหม
เดี๋ยวผมล่อเดี๋ยวผมล่อมันให้เดี๋ยวผมล่อมันให้
ตรงหน้าต่างอ่ะ เออตรงหน้าต่าง นั่นแหละวิ่งดื้อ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  ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
เอาแล้ว
ออกมาแล้ว เออ เดี๋ยวเราเป็นแนวหลังดีกว่า
ใจหนึ่งก็สงสารมันอีกใจหนึ่งก็ไม่รู้จะทำยังไงดี
แบกให้หนัก เอ็ม เจ็ดเก้าไม่ได้ยิงสักลูก